The only way we know to go. Squad up, never roll alone.
สวัสดีเพื่อนๆชาว Cookie Run นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Cookie Run ด่านโจรสลัดกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ตัวชูครีมนี่ผมก็ได้ฟรีๆนะครับ เนื่องจาก ตอนนั้นเขาบอกว่าให้สมัคร ให้ลงทะเบียนล่วงหน้า พอผมลงเสร็จ ได้เพชรด้วยนะครับ ซึ่ง พอผมลงเสร็จเขาก็บอกว่ารอการอัปเดต แต่เพื่อนผมอีกคนนึงบอกว่า เช็คที่หน้า Cookie Run แล้วจะได้เพชรก็ได้ครับ แต่ผมไม่ได้ พอเขาอัปเดตเจ้าชูครีมเสร็จแล้วนะครับ ผมได้เจ้าชูครีมฟรีนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก แต่เพื่อนผมไม่ได้เลยนะครับ เขาคงจะสุ่มแล้วมั้งโอ้โอ้ มัวแต่พูดครับ ต่อไปทุกคน เส้นชัยอยู่ข้างหน้า โอ้ไม่ ไม่ เรามาตรงนี้ดีกว่านะครับ เจ้าหัวใจเราต้องเก็บซะ ต่อไป ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ตามอีกแล้วครับสองรอบแล้วนะครับ โอ้โหตามสองรอบแล้วนะครับ เสียดายมาก กล่องสีทองนะครับ ได้แล้วนะครับ ไม่นะ เราไม่ได้หัวใจเลย ไม่เป็นไรครับ เล่นต่อไปนะครับเรามาเล่นต่อไปกันเลย ได้แล้วครับ แล้วครับ ได้ 10,000 เหรียญนะครับเปิดกล่อง ได้ชิ้นส่วนนะครับ รอครับ ถ่ายไปด้วยเล่นไปด้วยมันจะแหลกๆนะครับ อีกตาหนึ่งเนาะ เริ่มกันเลย โอ้มันลึกกึกปีมันจะกึกเกยอะไร รออีกนะ ข้อความครับข้อความ ต้องสนใจครับ โอ้ไม่ โอ้เดี๋ยวพลาดครับเดี๋ยวพลาด โลภมากโลภมาก ผมโลภมากไงมันก็เลยไม่ได้อะ วิ่งต่อไป วิ่งต่อไปเรื่อยๆในกล่องทอง อีกชิ้นส่วนหนึ่งผมก็จะครบแล้วนะครับ ตามอีกแล้วที่เดิมตรงเดิมณเวลาเดิม และเหรียญก็ไม่คงเดิม นี่ต่อไป ผมว่า อาจจะเก็บซื้อ เจ้าทหารนะครับ ประมาณ 135,000 มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ วิ่งต่อไป วิ่งต่อไปเลย ผมก็เปลี่ยนโปรแกรมถ่ายนะครับ ก็ แต่ก่อนผมใช้ Mobizen อะไรนะตอนนี้ผมใช้ SCR Pro แล้วครับ เพราะเล่นเกมไหนมันก็อัดแล้วไม่ค่อยแหลกนะครับ ไม่ค่อยแหลกเลย ยอด วิ่งต่อไป ไม่ใช่เล่นวิ่งต่อไป เลือดจะหมดแล้ว ต่อไปเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ วิ่งต่อไป โอ้ อ่านแล้วครับ มาแหลก ไม่แหลกตอนสุดท้ายนี่โอ้โห มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วนะครับ ใช้สอนบนวัตถุ แล้วก็ได้ ชิ้นส่วนครบเรามาลองจับนะครับ ผมได้ เข็มทิศ แล้ว ผง กุญแจผงยังไม่ได้เพชรเลย เราจะมาลองสุ่มดู เราจะได้อะไร ดู ผมว่า เงินมั้ง โอ้ได้ผงเว้นมาอีกแล้ว ไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้ม งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์และกด คอมเมนต์ว่ามีข้ออะไรบกพร่อง ก็คอมเมนต์เลยครับเดี๋ยวจะปรับปรุงแก้ไข นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
The only way we know to go. Squad up, never roll alone. And we gon' ride on forever. We ride out together. Pull up right in your zone.